ก่อนเฮาสิพรวนดินนะคะเฮาก็มาเอาวัชพืชพวกหญ้าพวกหยังออกนี่แหละพี่น้องแล้วเฮาจะค่อยสิมาพรวนดิน นี่คือ ที่เก่าแปลงเดิมนี่แหละพี่น้อง มัน เมล็ดเม็ดพันธุ์ผักพอได้เก็บกินพี่น้อง ผักบ้านบ้านผักกาดผักซี่นี่ ก่อนเราจะพรวน เตรียมดินนะคะ เอาหญ้าเอาวัชพืชออกจังซี่แหละคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปจ้ะหลังจากเรา เอาวัชพืชออกแล้ว เราก็มาพรวนดินจังซี่แหละพี่น้องนี่พรวนดินขึ้นมา นี่แปลงเดิมแปลงเก่านี่แหละพี่น้องเราสิมาหว่านเมล็ดเพชรพันธุ์ ผัก พอได้เก็บกินได้พี่น้องนี่ เราก็พรวนพรวนดินเราเก็บวัชพืชเป็นการพรวนดินก่อนเราจะพรวนดินใหม่เราต้องเก็บวัชพืชออกก่อนนะคะ ขั้นตอนการพรวนดินนะคะ ไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งไปเราก็มาพรวนหลังจากเราเก็บวัชพืชเก็บหญ้าเก็บหญ้าออกแล้วเราก็มาพรวนดินขึ้นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่พรวนดินเฮาดราย ไว้ให้มันแดดหนึ่งพี่น้องให้แดดหนึ่งแล้วเราจังมาว่าหว่าน นี่ให้มันฆ่าเชื้อเราพรวนดินขึ้นมาไว้จังซี่เห็นบ่ อ่า เราก็สิทิ้งไว้จักแดดหนึ่งให้มันฆ่าแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียในดินนะคะแล้วเราค่อยมา ลงดินดี อ่า ก่อนเตรียมแปลงอย่าลืมเก็บวัชพืชออกก่อนนะคะเห็นว่าเราเก็บออกแล้วมันยังยังเหลืออยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเราก็เล็มง่าย อันนี่คือเป็นขั้นตอนการเตรียม หว่านเมล็ดมิดในเราเก็บ ถิ่มเทิงหญ้าเทิงหยังได้คุถังหนึ่งตีดินให้มันแตก นี่คือเป็นขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูก ผักสวนครัวโอเคนะคะรอชมขั้นตอนต่อไปว่าเฮาสิมีผักขึ้นพืชบ่อ้าวเบิ่ง เสือเสือให้พระเอกนางจีนนางสาแน่ Good job รอชมขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เห็นบ่หลังจากเฮาพรวนแล้วเฮาก็มา เฮาก็มาเคลียร์ กบดินและเอาวัชพืชออกสิพี่น้องเห็นบ่เออเอามาเคลียร์เคลียร์ดินให้มันเรียบ อันใดก้อนใหญ่ก้อนหยังเฮาก็ตีออก อ่า นี่เห็นบ่วัชพืชจังซี่เฮาก็เอาออกที่มันยังหลงเหลืออยู่เฮาก็เอาออกจนเบิดล่ะพี่น้องเออ เศษวัชพืชที่มันมีรากติดอยู่อย่างนี้เราต้องเอาออกเดี๋ยวมันขึ้นมา อ่ามันจะลำบาก เห็นบ่ นี่คือการเตรียมแปลงนะคะ นี่ หลังจากนั้นเฮาก็ เก็บเก็บวัชพืชเป็นหญ้าเป็นอิหยังล่ะบ่ให้มันหลงเหลือพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็มา เกลี่ย เกลี่ยดินให้มันเพียงกัน อันใดก้อนใหญ่เฮาก็ตีตีออกอ่า อ่าเห็นบ่นี่คือเป็นการ อ่าเตรียม แปลงไว้ แปลงนี้ก็คือกันพี่น้อง แปลงที่สองเฮาก็เฮ็ดคือกันเห็นบ่น้องสาเอาวัชพืชออกแล้วน้องสาก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเกลี่ย เกลี่ยให้มันเพียงๆกันไว้ นี่ เห็นบ่ก็เป็นอันว่า นี่แปลงนี้ก็ไว้แล้วเรียบร้อยนี่พี่น้องจ๋าเฮาก็สิเอาไว้มื้อหนึ่ง ให้มันตากแดดให้มันฆ่าเชื้อรานี่คือเป็นการเตรียมแปลงไว้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ได้แล้วจ้ะสองแปลง คือเก่าทุกปีพี่น้อง ทีนี้ก็สิ ทิ้งไว้ประมาณแดดหนึ่งพี่น้องถึงสิมาโรยดินดีแล้วถึงสิมาหว่านเมล็ดเม็ดในเดี๋ยวรอชมขั้นตอน ลงเมล็ดเม็ดในพรวนดินไว้นะคะเฮา ไว้แดดหนึ่งให้มันแห้งแล้วเฮาก็สิมาเอาดินดีหว่านหว่านข้างหน้าพี่น้อง ดินดีที่ตลาดนะคะ อืม อืม ดินดี โรยข้างหน้า หลังจากนั้นนะคะเฮาก็มา ส่งส่งให้มันเข้ากันพี่น้อง อืม ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกปีเด้อค่ะเด้อ เกลี่ย เกลี่ยให้มันเรียบมาเกลี่ย เกลี่ยหน้าดินให้เรียบได้แล้วค่ะแปลงหนึ่งเข้ามาโรยดินดีบ้านี้พี่น้อง โรยดินดีให้ทั่วๆเลยนะคะ โรยดินดีให้ทั่วๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกปี นี่แหละการปลูกฝัง หว่านเมล็ดเม็ดในสิได้กิน เขาโรยดินดีจนทั่วเลยคุณผู้ชมเมล็ดเม็ดในอันแรกนะคะที่น้องสาจะ หว่านคือในผักกาดพี่น้องมันเป็นในมะขาดสองสามแนวในนี่ อันนี้ก็เป็นในผักกาดแซ่ในผักกาดเขียวปีน้ำกันนะคะ นี่เขาก็สิคอยโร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 ยอย่างนี้เลยจ้ะคุณผู้ชม คือบ่ให้มันหนาหลายพี่น้องคันหนาหลายมันก็สิแบบว่า มันก็สิน้อยโพด หนาตึ๊ดมันก็จะ ไม่สม่ำเสมอเราต้องโรย เห็นบ่จ้ะ ง่ายๆสไตล์น้องสาเลยคุณผู้ชม บ่ได้ยากเลย การสิ่งนี้ผักกินอันนี้เป็นผักกาดนะคะ มานี่อันนี้เป็น ส่วนนี้เป็นคล้ายๆผักกาดเป็นคล้ายๆผักกาดใหญ่หน่อยหนึ่งอยู่คนละฝั่งทางนะคะอันนึงเป็นผักกาดแซ่กับผักกาดเขียวปี เขาก็ทำมาลองมารอมาลุ้นนะคะว่ามันจะขึ้นปรืดให้ได้กินบ่นี่โรยห้องโรยไป บางๆพี่น้องถ้าถ้าหนาหลายมันขึ้นหนาติด เฮาคาดจัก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 คาดบัดนี้พี่น้อง เอาแค่จัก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 ไว้อย่างนี้พี่น้องให้ในมันลง เพราะว่าเฮาบ่สิบ่ให้ในมันฟู อ่า เฮาจากก่อนให้จากหลังก็คือเก่าพี่น้องตอนสุดท้ายนะคะเฮาก็สิหว่าน หว่านดินดีกลบโลดพี่น้องกลบหนาๆสีน้อยๆหนึ่งโลดพี่น้อง นี่เห็นบ่ ดินดีเพื่อที่จะให้เขาเกิดง่ายนี่แหละพี่น้องซื้อในตลาด นะคะ อืม ชีวิตอยู่เรียบง่ายแบบสไตล์น้องสาอยู่อเมริกาไว้น้องเอ้ย อ่าเห็นไหม เป็นว่าเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเฮาก็สิมารดน้ำพี่น้องรดน้ำให้มันเปียกชุ่มเลย อ่าเห็นว่า ง่ายๆสไตล์น้องสายดีได้พี่น้อง เฮ็ดไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง รอเบิง ถ้ามันรอมาลุ้นว่ามันสิขึ้นบ่ แต่มันก็ขึ้นทุกปีให้ได้เก็บกินนะคะพรืบ อันนี้ก็จะเป็นหนานี่ก็สิเป็นผักกาดด้วยจ้ะเด้อผักกาดเครื่องผักกาดแซ่ผักกาดเขียวปี ผักกาดธรรมดาน้ำกัน ในแปลงเดียวกันนะคะ เอาหดน้ำมันเปียกๆโลดพี่น้องเริ่มแรก เพราะว่า เมล็ดเม็ดในมันก็สิได้ฝังลงดินมันก็สิบ่ฟูบ่ลอยไปใส เป็นนั้นว่าได้แล้วจ้าไปรอดูอีกแปลงนะคะเบิ่งแปลงนี้ก็คือเก่าพี่น้อง คือกันนี่แหละเท่ากับโปรยดินดีลงไปนะคะดายหญ้าเฮ็ดแปลง ตากแดดไว้แดดหนึ่ง เฮาก็มาเตรียม หว่านเมล็ดเม็ดในโดยการมาเตรียมแปลงใหม่อีกนะคะคุณผู้ชม นี่ขาดนี่เลยพี่น้องจักจักให้มันปนตากแดดไปแดดหนึ่งหรือสองแดดก็ได้จ้ะอ่า หลังจากนั้นนะคะ คือเก่าพี่น้อง ดินดีในตลาดนี่แหละพี่น้องจ๋าเฮาหว่านโลดบัด หว่านลงไป สบายสบายสไตล์น้องสา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงเลยเฮาเฮ็ดจัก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 พี่น้อง เป็นผักซี่ลาว หว่านลงโลดบัดนี้พี่น้อง อ่า หว่านค่อยๆหว่านบ่ให้มันที่จัดพี่น้อง ที่หลายมันกะ กะสิแบบว่ามันกะสิ ที่กันมันกะสิน้อยย้อยๆคือเข็มโพด เห็นบ่ ที่เฮาเฮ็ดเป็นหูร่องไว้เห็นบ่ขาดเฮาเฮ็ดร่องไว้ครับนั่นนี่ก็สิเป็นผักซี่เด้อพี่น้องเอ้ยซี่ลาวบ้านเฮา ขาดบ่ได้เด้อคนอีสาน ผักกาดผักซีลาวของเลี้ยงชีพพี่น้องเอ้ย นานผักซีลาวอีสานบ้านเฮาไปกลบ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  กลบเบาๆถ้าเฮาก็เอาดินดีแหละพี่น้องคือเก่าดินดีหว่านข้างหน้าเลยฝนเพื่อให้ดินดี พาเขาขึ้นนะคะนี่เห็นไหม ดินดินในตลาด ดินเพาะปลูกนะคะ ในอเมริกาแล้วก็พืชพันธุ์เฮามันก็สิขึ้นง่ายพี่น้อง นี่คือเป็น ชีวิต อยู่ที่ไหนเขาบอกทำมาหากิน เลี้ยงชีพเจ้าของแหละพี่น้อง พอได้เก็บกินตอนสุดท้ายเลยเลยพี่น้องมันเฮาก็มา รดน้ำด้วยฝักบัวเบาๆ ให้มันเปียกจนเปียกชุ่มเลยพี่น้องอันนี้เป็นผักซีลาวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย พอข่อยว่า นกมันกุมปากนก แล่นกุมปากแล่นเต่ากุมปากเต่าคนก็ต้องกุมปากเจ้าของคือกันนี่วิถีชีวิตแบบบ้านๆเด้อค่ะเด้อ ในเมืองเมกาเดี๋ยวรอว่า ผักกาดกับผักซี่น้องสาขึ้นพรึบทั้งสองแปลงเลยจ้ะ สุดๆนะคะ ชีวิตต้องสู้